บริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด เปิดตัวน้ำดื่มช้างโฉมใหม่อย่างยิ่งใหญ่ ระเบิดแคมเปญ มุมมองใหม่ สีสันใหม่ ผ่านมุมมองที่สนุกสนาน ภายใต้แนวคิด เติมเต็มคำว่าเพื่อน พร้อมเปิดตัวโฆษณาชุดใหม่ มุมมอง โดยในงานนี้ได้รับเกียรติจากมิสเตอร์เอ็ดมอนด์เนียลคิมซูน กรรมการผู้จัดการบริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด เป็นประธานเปิดงาน พร้อมเหล่าเซเลบริตี้คนดังที่มาร่วมงานอย่างคับคั่ง นอกจากนี้ภายในงานยังได้จัดกิจกรรมถ่ายภาพ Snap Share Win ด้วยเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงมุมมอง การถ่ายภาพสุดครีเอทีฟ โดยเชิญชวนคนรุ่นใหม่ ร่วมถ่ายภาพเก๋ๆ และแชร์สู่โลกออนไลน์ Chang New Look Inspiration Zone บูธถ่ายภาพแบบ 90 องศา ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ อีกทั้งจัดงานปาร์ตี้สุดชิค Chang New Look ให้มันไปกับคอนเสิร์ตสแตมณศูนย์การค้าเอ็มคอเทียสำหรับผู้ที่สนใจสามารถสนุกกับแคมเปญมุมมองใหม่ สีสันใหม่ และติดตามรายละเอียดกิจกรรมเพิ่มเติมได้ที่ www.changworld.com/changnewlook และ Facebook Chang World
บริษัทพอมิสประเทศไทยจำกัดผู้ให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคลโดยไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน นำทีมโดยนายคาซุยุกิ อาโอกิ กรรมการผู้จัดการบริษัทพอมิสประเทศไทย ได้จัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ1ทศวรรษอย่างยิ่งใหญ่ เป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์บริษัทสินเชื่อส่วนบุคคลชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ที่สนับสนุนและยืนหยัดอยู่เคียงข้างคนไทยมาอย่างต่อเนื่องกว่า 10 ปี โดยภายในงานได้รับเกียรติจากคุณเรียวจิ ยูคิโนะ President of Promise Japan ขึ้นกล่าวเปิดงานพร้อมทั้งจัดแสดงประวัติความเป็นมาของบริษัท ที่เริ่มก่อตั้งตั้งแต่เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2548 พร้อมทั้งแนะนำบุคคลระดับ VIP ของบริษัท Promise ประเทศไทยจำกัด อีกทั้งยังมีการจัดแสดงจากพนักงาน Promise และแขกรับเชิญที่มาสร้างสีสัน เป็นไฮไลท์พิเศษภายในงาน คุณป๋อณัฐวุฒิสกิจใจ brand ambassador ที่มาโชว์บทเพลงเพราะๆในบรรยากาศที่เป็นกันเองและอบอุ่น พร้อมทั้งกล่าวอวยพรเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่พนักงาน ปิดท้ายด้วยการประกาศรางวัล Long Service Award และเฉลิมฉลองเพื่อเดินหน้าเข้าปีที่ 11 อย่างยิ่งใหญ่